สวัสดีครับ ก็วันนี้มาอยู่กับตัวใหม่นะครับ ไม่ใช่ตัวหลักนะครับ ก็ไปเห็นฉายามานะครับ เป็นฉายาสำหรับมือใหม่นะครับ อืม มารับ อันนี้ก่อนครับ อี เอ็กซ์ พี รายวันครับ จากการลงดันแล้วก็ลงแรงนะครับ ก็ดีนะครับ ทำให้เลเวลเร็วนะครับ นี่จะเวลสามสิบสามนะครับ จะเปิดฝูงแล้วนะครับ ก็น่าจะเวลสามสิบสามก็จะไปเปิดฝูงนะครับ แต่ก็ไม่มีเพชรที่จะไปเปิดช่องนะครับ วิ อุ้ยสามสามพอดี เปิดฝูงแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น quest guild นะครับ ก็อีก กี่วันอ่ะ นี่วันที่ สิบสอง สิบสาม พรุ่งนี้ สิบสี่ อีก สี่ห้า วันนะครับ หมดกิจกรรมนี้นะครับ ก็น่าจะทันอยู่นะครับ อ๋อ อันนี้เข้ามาใหม่นะครับ อ๋อ อันนี้เคลียร์หอคอยนะครับ เดี๋ยวค่อยทำครับ ดีนะครับ นี่ครับ มีเวลาหนึ่งเดือนนะครับ ไม่ทำหอคอยนะครับ ก็รีบรีบวิวนะครับ เมื่อรีบวิวนะครับ ก็จะได้เปิดผลึกธาตุเร็วๆนะครับ ก็จะทำให้เรามี damage เยอะนะครับ ถึงเลเวลสามสิบ ก็รับ อี เอ็กซ์ พี คูณสอง หินเลเวลสาม แล้วก็กล่อง rune นะครับ เป็นแพ็ค rune พิเศษด้วยอ่ะ อ๋อ นี่เป็นธรรมดา ก็เลเวลสามสิบห้านะครับ เป็นแพ็ค rune พิเศษนะครับ นี่ครับ เป้าหมายอันดับมือใหม่นะครับ ก็จะเป็นฉายานะครับ อันนี้ระดับแพลตินัมนะครับ นี่ แบบนี้เลยครับ แล้วก็ได้อ่า Angel Slime นะครับ แล้วก็เพชร หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับ ก็นี้เป็นระดับแกมนะครับ นี่ golden ก็ได้ฉายานะครับ Angel Slime แล้วก็เพชรอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ก็ถึง rank ระดับ diamond นะครับ นี่ Angel Slime สองตัวนะครับ แล้วก็เพชรอีก สองร้อยแปด นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฉายากันครับ เปิดแพ็ค rune เลยครับ ก็เริ่มจากแพลตินัมก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในโหมดแบทกันครับ โอ้โห ฉายาโคตรเท่เลยครับ สีสวยนะครับ ก็เท่ดีนะครับ แต่ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูระดับแกมกันต่อครับ ก็ตัวแกมนะครับ นี่ครับ จริงๆมันชื่อแกมนะครับ ไม่ใช่ golden นะครับ ตัว rank มันเป็น rank แกมนะครับ นี่ครับฉายา สวยนะครับ พูดถึงว่าสวยไหมสวยนะครับ แต่แค่ไม่มีเอฟเฟกต์ฟุ้งฟิ้งนะครับ เสียดายครับ ถ้าทำเอฟเฟกต์ก็น่าจะดีนะครับ ก็เป็นฉายาพวกนี้ครับที่สวยๆครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะเคลื่อนไหวครับ แบบนี้ครับ สวยครับ มีแอนิเมชันนะครับ นี่ครับ นายพลดีๆครับ อันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับ ไม่มีแอนิเมชันครับ ไม่เป็นไรครับ ใส่ไว้ให้เก๋ๆนะครับ นี่ diamond เก๋อยู่ครับ สวยด้วยครับ ก็มาโชว์ฉายานะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับ ก็ได้เฉพาะผู้เล่นมือใหม่นะครับ เราอดนะครับตัวหลัก เสียดายมากครับ ก็อยากได้เหมือนกัน ก็ประมาณนี้ละกันครับกับฉายานะครับ